สวัสดีค่ะพี่เก่งนะคะวันนี้พี่เก่งจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องคำถามคำตอบของการจดเลิกกิจการนะคะเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีกิจการที่ทั้งรูปบริษัทแล้วก็รูปของห้างหุ้นส่วนจำกัดที่มีการจดเลิกกิจการเข้ามาหลายรายนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็ถือว่าเยอะมากทีนี้ค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะน้องๆที่จดเลิกกิจการก็มีหลายเคสนะคะพี่เก่งก็เลยสรุปคำถามคำตอบมาให้น้องๆเพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะค่ะเดี๋ยวพี่เก่งจะไล่จากเคสง่ายไปถึงเคสที่มันซับซ้อนนะคะค่ะคำถามแรกค่ะมีน้องนะคะเพิ่งจะจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเมื่อประมาณต้นปี64นะคะแล้วก็ไม่ได้ทำกิจการไม่ได้ประกอบกิจการเลยค่ะแล้วก็ยังไม่ได้จดเข้าแวตก็โทรเข้ามาสอบถามค่ะว่าอยากจะปิดกิจการได้ไหมแล้วก็ต้องทำยังไงบ้างมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะคำถามนี้ค่ะพี่เก่งก็ตอบน้องไปว่าสามารถทำได้นะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเปิดเป็นรูปบริษัทแล้วนะคะความเป็นนิติบุคคลเนี่ยเกิดขึ้นแล้วในเรื่องของการขั้นตอนในการจดเลิกเราก็ต้องไปจดเลิกที่กระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะเพื่อทำขั้นตอนให้มันถูกต้องเนื่องจากว่าการเป็นนิติบุคคลแล้วเนี่ยก็ต้องปิดให้มันเรียบร้อยพอเราไปจดเลิกที่กระทรวงพาณิชย์แล้วนะคะเราก็ต้องมาทำบัญชีนะคะถึงแม้ว่าเพิ่งจะจดทะเบียนจัดตั้งไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแล้วก็จะจดเลิกนะคะก็ต้องมีการทำบัญชีแม้ว่าจะมี transaction แค่ 3-4 รายการนะคะก็ต้องทำรูปของบัญชีส่งกระทรวงพาณิชย์ส่งสรรพากรด้วยเหมือนกันนะคะโดยที่ขั้นตอนคือเราพอเราไปจดเลิกที่กระทรวงพาณิชย์แล้วนะคะก็ต้องหาผู้ทำและผู้สอบบัญชีค่ะเพื่อจะทำงบการเงินแล้วก็ให้ผู้สอบบัญชีเซ็นรับรองงบนะคะพอผู้ทำบัญชีทำเสร็จผู้สอบตรวจงบเสร็จเรียบร้อยนะคะก็เอางบไปยื่นที่กระทรวงพาณิชย์แล้วก็ทำฮด50ยื่นที่สรรพากรนะคะเคสนี้ก็ประมาณนี้นะคะเนื่องจากว่าถ้าเป็นงบที่เพิ่งจะมีอายุแค่สั้นๆนะคะยังไม่ถึงปีอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถจดเลิกได้เลยนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการจดเลิกแล้วก็ค่าทำบัญชีและค่าสอบบัญชีในวันจดเลิกก็อยู่ประมาณถ้าทางพี่เก่งเป็นคนดูแลก็อยู่ประมาณสัก 20,000 บาทนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของข้อที่2ค่ะก็มีน้องอีกท่านหนึ่งนะคะก็เป็นกิจการเพิ่งจะเปิดเมื่อตอนปี64เช่นกันค่ะแต่ว่ามีการจดเข้าแวตไปแล้วด้วยนะคะทีนี้ก็เคสคล้ายๆกันค่ะคือจดมาแล้วก็ไม่ได้ทำธุรกิจนะคะแล้วก็น้องก็อยากจะปิดกิจการเคสนี้ก็จะคล้ายๆเคสที่1นะคะเพียงแต่ว่าเมื่อเราไปจดเลิกที่กระทรวงพาณิชย์แล้วเนี่ยค่ะภายใน15วันเราจะต้องไปจดเลิกที่สรรพากรด้วยนะคะเพื่อเป็นการยกเลิกเรื่องของทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหลังจากนั้นก็หาผู้ทำบัญชีหาผู้สอบบัญชีเพื่อจะปิดงบการเงินแล้วก็ส่งงบที่กระทรวงพาณิชย์ส่งงบที่สรรพากรเหมือนกันกับข้อ1นะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนิดนึงเนื่องจากว่าต้องไปมีการจดเลิกที่สรรพากรด้วยนะคะข้อที่3ค่ะก็จะเป็นเคสของน้องอีกท่านหนึ่งค่ะซึ่งเป็นการเปิดบริษัทมาเมื่อตั้งแต่ปี62นะคะแล้วก็ไม่ได้ประกอบกิจการแล้วก็ตั้งใจจะจดเลิกนะคะเพียงแต่ว่าน้องท่านนี้ค่ะตั้งแต่เปิดกิจการมาก็ไม่ได้ทำธุรกิจเลยนะคะเราไม่เคยส่งงบการเงินตั้งแต่ปี 62 63 นะคะไม่ได้ส่งงบมา 2 ปี แล้วก็อยากจะจดเลิกในปี 64 น้องก็ถามว่าสามารถทำได้ไหมนะคะเคสเนี่ยค่ะน้องไม่ได้จดเข้า VAT ค่ะแต่เนื่องจากว่าตั้งแต่เปิดบริษัทมาเนี่ยนะคะความเป็นนิติบุคคลก็เกิดขึ้นแล้วเพียงแต่ว่าไม่เคยส่งงบมา 2 ปีนะคะในขั้นตอนการจดเลิกก็ทำได้นะคะแต่ว่าก็ต้องให้ทางนักบัญชีแล้วก็ผู้สอบบัญชีทำงบของปี 62 นะคะแล้วก็ไล่มาปี 63 แล้วก็ถึงจะทำการจดเลิกของปี 64 ได้ซึ่งปี 64 ก็จะเป็นงบณวันจดเลิกนะคะขั้นตอนก็จะเหมือนข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ค่ะเพียงแต่ว่าอันนี้ไม่มีเรื่อง VAT ก็ไม่ต้องจดเลิก VAT นะคะค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นเนื่องจากต้องมีการปิดงบอีก 2 ปีนะคะ2 ปีคือปี 62 63 แล้วก็มาปิดงบจดเลิกด้วยซึ่งตรงนี้ค่ะก็ต้องดูนะคะว่าค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะคะค่ะเคสต่อไปค่ะเคสที่ 4 ค่ะก็เป็นธุรกิจที่เปิดมานานแล้วนะคะแล้วก็มีขาดทุนสะสมค่อนข้างจะเยอะนะคะเพราะว่าเนื่องจากผลประกอบการติดลบทุกปีค่ะก็มีขาดทุนสะสมมากกว่าทุนจดทะเบียนแล้วนะคะแล้วก็มีการยืมเงินของกรรมการมาหมุนเวียนในกิจการถ้าปีนี้ค่ะลูกค้าเคสนี้ก็อยากจะจดเลิกกิจการในปีนี้เลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองนะคะตัวกรรมการมีการสำรองเงินจ่ายเข้าไปเยอะก็เลยอยากจะปิดบริษัททีนี้ค่ะเคสแบบนี้ก็สามารถปิดได้ค่ะเพียงแต่ว่าต้องเคลียร์หนี้สินก่อนนะคะถ้าเกิดมีพวกทรัพย์สินก็ต้องขายทรัพย์สินแล้วก็เคลียร์ตัวเลขสรรพากรให้เรียบร้อยกรณีนี้ค่ะมีหนี้สินของกรรมการอยู่นะคะก็จะต้องเคลียร์ตัวนี้ด้วยนะคะการที่มีบัญชีเจ้าหนี้กรรมการเหลืออยู่เนี่ยก็ต้องเป็นการให้กรรมการยกหนี้ให้บริษัทนะคะตรงนี้ก็จะเป็นรายได้ของบริษัทแต่ว่าเนื่องจากกิจการมีขาดทุนสะสมมาค่อนข้างจะเยอะตัวรายได้จากการยกหนี้ให้ก็จะไปหักกับขาดทุนสะสมนะคะตัวนี้จะไม่มีตัวภาษีที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับตอนที่ปิดกิจการเนื่องจากว่าตัวขาดทุนสะสมนะคะก็จะมีตัวเลขมากกว่าตัวรายได้ที่กรรมการยกหนี้ให้บริษัทค่ะต่อไปค่ะเป็นเคสที่ 5 นะคะกรณีที่เปิดบริษัทมานานและแล้วก็มีบางปีมีกำไรบางปีมีขาดทุนนะคะจะปิดกิจการนะคะลูกค้าก็ถามว่าเคสแบบนี้สามารถทำได้ไหมแต่พอดูในงบการเงินเนี่ยค่ะปรากฏว่ายังมีกำไรสะสมเหลืออยู่นะคะเคสของการที่จะจดเลิกบริษัทแล้วมีกำไรสะสมเหลืออยู่นะคะก็เราก็ต้องมีการเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนนะคะคือถ้ามีทรัพย์สินก็ขายทรัพย์สินแล้วก็ชำระแวตชำระภาษีให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ถ้ามีหนี้สินก็เคลียร์หนี้สินให้เรียบร้อยแล้วก็ถ้ายังมีกำไรสะสมเหลืออยู่นะคะตัวนี้ก็ต้องแบ่งกำไรเลยค่ะคืนผู้ถือหุ้นนะคะแล้วก็ตัวนี้ผู้ถือหุ้นทุกคนก็ต้องเสียภาษีในส่วนของตัวกำไรที่ได้รับกลับคืนไปด้วยนะคะแล้วก็ทำเรื่องของการจดเลิกทุกอย่างขั้นตอนก็จะเหมือนกับตัวข้อ 1 ข้อ 2 นะคะก็คือการไปจดเลิกที่กระทรวงพาณิชย์ถ้ามีการเข้าแวตก็ต้องไปจดเลิกที่สรรพากรด้วยนะคะแล้วก็หาผู้ทำบัญชีผู้สอบบัญชีเพื่อทำงบการเงินเพื่อจะไปยื่นที่กระทรวงพาณิชย์และก็สรรพากรนะคะก็เป็นการเสร็จชำระบัญชีค่ะทีนี้ก็จะเห็นว่า process ของแต่ละเคสนะคะก็มีความยากง่ายต่างกันนะคะถ้าเป็นรายการที่เพิ่งเปิดใหม่ๆบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่ๆก็จะรายการไม่เยอะถ้ากรณีที่เปิดมานานแล้วนะคะก็จะมีขั้นตอนแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการชำระบัญชีหรือว่าการจดเลิกค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะค่ะตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณสักเดือนกว่าๆนะคะที่จะสิ้นรอบบัญชีปี 2564 นะคะถ้าน้องๆท่านไหนที่เปิดบริษัทมาแล้วแล้วก็อยากจะปิดกิจการนะคะก็ยังเหลือเวลาประมาณสักเดือนนิดๆนะคะถ้าใครตัดสินใจที่จะจดเลิกกิจการก็ต้องทำให้เสร็จภายในวันที่ 31 ธันวาคม 64 นี้นะคะเพื่อไม่ให้เรื่องของระยะเวลามันข้ามไปอีกหนึ่งรอบบัญชีนะคะดีพี่เก่งก็ฝากข้อมูลพวกเราไว้ประมาณนี้ค่ะค่ะพี่เก่งก็ฝากคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ